สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม RADARNEWs วันนี้ผมมานำเสนอข่าวสารทางการทหาร มันเป็นเรื่องราวของอาเซอร์ไบจานเผยคลิปวิดีโอที่แสดงการทำลายระบบ S สามร้อย ของอาร์เมเนีย ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ หลังจากการลงนามข้อตกลงหยุดยิงไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากลงนามได้ไม่กี่นาทีต่างฝ่ายต่างก็ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งก็ยังมีการยิงตอบโต้กันเหมือนเดิมครับ หรือแม้แต่ล่าสุดมีการลงนามหยุดยิงรอบสองอีกครั้ง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ผ่านไปไม่กี่นาทีการปะทะกันตามแนวชายแดนก็คงยังดำเนินต่อไปครับ ดูท่าต่างฝ่ายต่างจะไม่ยอมจบด้วยกันง่ายๆซะแล้วครับ ซึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมอาเซอร์ไบจานได้เผยแพร่วิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศ S สามร้อย ของอาร์เมเนีย มูลค่าความเสียหายหลายพันล้านบาท ซึ่งภาพที่ได้เป็นการถ่ายจากโดรนของฝั่งอาเซอร์ไบจานครับ ต้องบอกว่าท้องฟ้าเต็มไปด้วยโดรนของอาเซอร์ไบจานที่ใช้ทั้งโดรนของตุรกีรุ่น ที บี สอง โดรนฮารอปและโดรนออร์บิเตอร์ของอิสราเอล คลิปที่สองแสดงให้เห็นว่าเมื่อระบบป้องกันภัยทางอากาศไม่มีแล้ว การรุกคืบเข้ายึดพื้นที่ก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับอาเซอร์ไบจานครับ ทหารแนวหน้าของฝั่งอาร์เมเนียทำได้อย่างเดียวนั่นก็คือทิ้งยุทโธปกรณ์ไว้เบื้องหลังเท่านั้นครับ ส่วนคลิปที่สามเป็นการแสดงให้เห็นถึงกองกำลังอาเซอร์ไบจานบุกเข้ายึดเมืองคูซูริ วิดีโอตัดมาให้ดูบางส่วนเท่านั้นครับ และสัญลักษณ์ในการยึดเมืองได้นั่นก็คือชักธงขึ้นสู่ยอดเสาครับ ส่วนคลิปที่สี่วิดีโอให้แสดงให้เห็นถึงรถบรรทุกอุปกรณ์และอาวุธทางการทหารที่ยึดมาได้ครับ นับตั้งแต่มีข้อตกลงหยุดยิงทหารในแนวหน้าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับซึ่งต่างฝ่ายต่างก็อ้างว่าอีกฝ่ายเป็นคนละเมิดข้อตกลงหยุดยิงครับ ดูท่าศึกนี้จะไม่จบลงง่ายๆซะแล้วครับ และนี่คือข่าวที่นำเสนอวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม RADARNEWs ขอบคุณและสวัสดีครับ